ขาดความมั่นใจเวลาเล่นฟุตบอล แก้ยังไง หลายคนนะครับมีปัญหาเรื่องความมั่นใจเวลาเล่นฟุตบอล ไม่ว่าจะไม่มั่นใจเวลายิงประตู ไม่มั่นใจเวลาเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ ไม่มั่นใจเวลาเล่นเป็นทีม กลัวเพื่อนว่ากลัวโค้ชว่า หรือว่าแบบกลัวเล่นไม่ดี ตัวเองตัวเล็กเกินไป กลัวคัดบอลไม่ติด และอีกเยอะแยะนะครับ คือพวกนี้นะครับมันคือสิ่งที่เรามักจะเรียกว่าความไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็อาจจะโยงไปถึงความกลัวด้วย ซึ่งเรื่องพวกนี้นะครับ มันมีที่มาเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง หรือการที่เราขาดความมั่นใจในตัวเองเนี่ยมีที่มานะครับ ซึ่งสาเหตุอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่เราไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย มันเกิดจากการที่เราทำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ แล้วเราก็โดนคนรอบข้างนะครับ โดนคนรอบข้างไม่ว่าจะเพื่อนรุ่นพี่หรือว่าผู้ใหญ่หรือใครๆก็ตามนะครับ พูดในสิ่งที่ไม่ดีกับเรา หรือว่าโต้ตอบในสิ่งที่ไม่ดีกับเรานะครับ มันทำให้เราจดจำเรื่องราวเหล่านั้นว่าการที่เราทำแบบเนี้ยมันทำให้คนหลายคนคนรอบตัวไม่พอใจนะครับ ทั้งที่จริงนะครับ ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาดนะครับ ไม่มีใครที่แบบยิงเข้าประตูทุกครั้ง ไม่มีใครที่เลี้ยงหลบได้ทุกครั้งนะครับ ทุกคนมีความผิดพลาดแม้แต่ระดับโลก หรือว่าคนที่เล่นบอลเก่งนะครับ ดังนั้นผมอยากให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับความไม่มั่นใจในตัวเองใหม่เลยนะครับ ว่าจากเดิมที่เราคิดว่าความไม่มั่นใจหรือว่าสิ่งที่เราทำพลาดมันทำให้เราเกิดผลลัพธ์ที่ย่ำแย่นะครับ เราเปลี่ยนความคิดนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมาทำให้เราเล่นบอลเก่งขึ้น ดังนั้นนะครับ ผมจึงอยากแนะนำวิธีแก้ให้เรามีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้น ซึ่งผมจะแนะนำข้อแรกเลยนะครับ คืออย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น โอเคไหมครับ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น คือถ้าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับโรนัลโดเมสซี่อย่างเงี้ย ถามว่าใครเก่งกว่าก็รู้อยู่ใช่ไหมครับ ก็คือเมสซี่โรนัลโดเก่งกว่า คือแบบไม่ต้องมาวัดฝีมือก็พอจะรู้แล้วถูกไหมครับ นี่ไงครับ คือแบบมันเป็นจุดเริ่มต้นเลย แล้วเรื่องจริงก็คือมันเกิดขึ้นเร็วมาก เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนรอบข้างอย่างรวดเร็วว่าเพื่อนคนนี้เล่นเก่งกว่า เพื่อนคนนี้เลี้ยงหลบเก่งกว่า ฉันพยายามทำแล้วมันไม่ได้ ฉันคงแบบไม่เก่งเท่าคนนี้ เพราะคนนี้เก่งกว่า ซึ่งมันไม่จริงทั้งหมดนะครับ เพราะเรื่องจริงคือเราแค่ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ถึงจะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้ เราแค่ไม่รู้ว่าต้องทำไงถึงจะยิงประตูแม่น เราแค่ไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไง เล่นกองกลางยังไง เล่นกองหน้ายังไง ถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสาเหตุมันไม่ได้จากมาจากภายนอกเลยนะครับ มันมาจากตัวเราเอง เราคิดเองนะครับ เราคิดขึ้นมาเองว่าฉันไม่เก่งเท่าเขานะครับ แท้ที่จริงแล้ว เราอาจจะเก่งกว่าเขาก็ได้ แต่เราไม่รู้ตัวเอง โอเคไหมครับ หรือว่าเราไม่ได้ฝึกบางอย่าง เขาฝึกยิงประตูมามากกว่า แม่นยำกว่าอย่างเงี้ยเขาก็เลยทำประตูได้ เราฝึกยิงประตูก็จริง แต่ฝึกไม่มากเท่าเขา ฝึกไม่แม่นเท่าเขา มันก็ส่งผลให้เขาเก่งกว่าในสนาม นึกออกไหมครับ หรือว่าที่เขาตัวใหญ่มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ มีความแข็งแรงมากกว่า ไม่ใช่เพราะว่าเขาเกิดมาแล้วตัวเริ่มทันทีเลยนะครับ เป็นเพราะเขาจะฝึกเวท ฝึกวิดพื้นซิทอัพ โอเคไหมครับ เขาทำมาเรื่อยๆ เป็นเดือนเป็นปี มันก็เลยส่งผลให้เขาเป็นแบบนี้ แต่เราเป็นไงครับ ทำบ้างไม่ทำบ้าง หรือแบบอาจจะไม่ได้ทำเลยนะครับ มันก็ส่งผลให้ว่าทำไมเราเบียดเขาไม่เข้า ทำไมเขาแข็งแกร่งกว่า ทำไมเขา มีแรงเยอะกว่า มันมีสาเหตุมาทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ทุกอย่างมันแก้ได้ เพียงเราสร้างสาเหตุที่ดี เราก็ไปฝึกเป็นไงครับ ฝึกกล้ามเนื้อ ไปฝึกวิ่งเพิ่มความฟิต ไปฝึกทักษะการยิงประตูให้แม่นขึ้น ทำมาเรื่อยๆด้วยความสม่ำเสมอ สักวันมันก็จะเป็นวันที่เรามีความแข็งแกร่ง มีความสามารถที่พอๆกับเขาหรืออาจจะเก่งกว่าเขาเลยก็ได้ โอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ทุกคนมีความสามารถในตัวอยู่แล้ว เพียงแต่เราจะต้องหาสาเหตุให้เจอ โอเคไหมครับ ก็หวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ทำให้ทุกคนมีความสุขในการเล่นฟุตบอลมากขึ้น เล่นบอลเก่งขึ้น ถ้าใครชื่นชอบนะครับ หรืออยากจะแนะนำอะไร สามารถ คอมเมนต์ได้ด้านล่าง และฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ